สวัสดีสวัสดีมือกาพาติโกกันเนาะเออตอนนี้จะหาเกที่เรากัน cha Chao Doi เลยเนาะ เออถ้าเริ่มหาก็เนาะจะเลยมีจอจอกะฮีบลูซอญาเนาะมาทาเป็นหาลาโอเดคาตูเดจะหาเกเล ติติจะเดลิไอตืนี่ตนี่คินี่เดตานี่ญาเออมือเออคาอีเดเนาะอเวนาฬิกาบ้าดอ เจนารีบลลีบูตุคุนาเรอเว บูตุคุนาเรเนาะ ตานิญาเดจเลกูบุฮะเกเนาะอเวตานิญาเดเนาะ ยกเลฮาโด กุมตโกโกดิโกวาเลอเวยตวบูเนาะหากว่าดตวบูตามาซาจะเลเคโกเปเลกว่าดเนาะ โลโลปกเลกว่าดปกว่าดยเดตุวิยเดเนาะแต่แปลยเดลอยเดชีชีลอย ยเดเพลเดย โอเดยยตามึงไปขี้กันลออเวนนมีจะลอคุณแต่ถ้านมีเจ
กันตาภา
นมีเลปะญอจะลออเวนพอมีจะลออี
พอไหม
พอมีเนาะตีตีเอาดาวดีมาเนาะ
เออ บ่มีแค่มันบ้า
พอมีแค่เนาะอเวเทบละเอนบืนี่ยาดีลออี
เช
เชเนาะ เชโลเดยมาก็บืนี่ยาหน่อยบืนี่ยา บืตวีดีเนาะ
อืม
จะได้เมื่อละตาโลเดอเว ตา ตีคลอคลอเนาะ เดตามีลอเดเจดมวยดีลอใครแกเดปเจโรโกลดิโอโอดิบานโอนาโจปะเจดิโกกันนะปกว่าเลเดปูวิลีนะปหากว่าเดว่าเลเจเดคลขีนะมาซาจะลอจะลอ ชิชิลอเดเลบ้านดอ อันนี้โซปาตาออมิลอพลลอปนาโจปตอญาเดปเจโตดิบาโกโตดิบานะปโอนาโจปะเจจะอีลอปกว่าดค คาเดเฮเลดคเดคมาซาใจ เดโคเด ว่าทุเดยตาดมีว่ายพีระยเตเดเดยมาเลอเว ยพีว่านี่เนาะ ยเดคอตี เดตัวตาเจดมวยแล้วนะว่าโมเกทุ เจดมวย เออแต่เพลเดยมีปลาเดเนาะแต่เพลยมีปลาเดเช้าตาเจดมวย อะเดแล้วแต่เพล เราตาโลดเว เพดาโลเดย ยพอตาเวเนาะ ยพอตาเวลอย ยมีปาตาละเวบาดออากติโดราเชเจบาดออเว ตอตอญาดากลอเวเลบูบาท่อนะเวดิโซเวตคาโตบาอเม คาโตบาบูบาท่อนี่ อะกลอป้า เนาะมาดอกเตด้วยเช อีดาเชเนาะยังมีกว่าเชรับเลย หากว่าโดนเลยจะตะวอเขาเนาะเลยหากว่าโดนเขา
เอาไปคุยกันบ้าคุยก็ไงอ่ะนี่
แต่เพื่อเดี๋ยวจะพี่เด้อเนาะจะพี่เด้อแล้วแต่เพื่อ พี่บาตาเพื่อเด้อมึงพาตีเด้อเนาะท่านเลย ปัญญาเลย โอเคจะโคดเนาะอาสู้เอ อาบุกลอปนาเนาะ กลอปนาเมเตเล จากนี้เราวิลอเดเมากันเดคือเนาะ เอาไว้ตาลูพาโจโลดาเว ปะทอไว้เลยทุเลโคนี่แล้วเท่าทุเลโคตาป่าน้อย เฮ้ยดอกความมาดีหรอ ฮะโอบี อมีอาทีลี อมีอาทีลี โดลุเนี่ย เบอร์นี่ ก็ได้นะ โดดโดด ตามเลยเชบาชาได้จริงเนาะชาแล้วก็จะโคตร จะเชบาเชได้เลย เฮ้ย มาดิละอี
ไปเลยอิชาอิชาอิชา
พระราชาพระราชาสวัสดีนะที่ราชาสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ ดาเม่เม่เราดูด้วยเม่เม่หนีเม่เอดูเนาะเจ๊จะละ เจ๊เจ๊เจ๊เด้ เจ๊เจ๊เด้สวัสดีครับ อุ้ย
บักเขินนี่ก็ห้าพันคนติดใจพวก
เออห้าพัน แล้วตาลูโคโลเนี่ยเนาะที่ว่าเพคือเลฮิชโคตาเลบ่ด ฮิชโคไม่บ่ฮีคีมาเว เป จะฮีจะฮีดาเว โอตาเดกลอบุเนาะวายาโจมดิโซโอตาโจโคเจเจ เดี๋ยวรถมึงกาพาร์ตี้เดี๋ยวเล่ๆหรอตาเลย ตาเลยพาร์ตี้ดาเด้อตาเลย กาหูดะเลลีลี ผู้ซาผู้ซาเลยก็เจมาอะไรใจเลย มาดิลอดิ มาดิลอ นมาดิลออมิลี อมิลีเนาะ เดเดเลยเขาเดตีตีอ่ะ สวัสดีครับดิสวัสดีครับดิ สวัสดีครับดิสวัสดีครับ แต่แล้วเดี๋ยวจะพาร์ตี้เด้อเนาะเวเวมึงมาดิลอ อมิลีพาร์ตี้คืออะไรล่ะ พาร์ตี้คือโอเดีย เวทีคือ โอ้ละเดี๋ยวพาร์ตี้โอ้ละ เออเอตาก็ได้ จะปื้อแล้วเนาะ
เออโดนนี่จับเอ๊ะ
มือ วันดีได้ที่มือ พาที่คือว่าละ ปัญญาเลิกกจะก็โลดากว่าบื้อชอเนาะบื้อชอแต่บื้อถอย บื้อถอแต่ บื้อถอถอในบ้านดออะไรป่าบื้อเนี่ยอะไรป่าอ้อหมูอ้อเปเนาะ อ้อหมูอ้อเปชอแต่ป่าลือคือเนาะอะไรป่าลือคือ กว่าบื้อชอชอแต่มือฮาละจะหาเกลเนาะปลาหาเลยก็จะ มีมีโอเลโยกลาดินมีปลาหาดินหาเกที่กลันเนี่ยเหรอ ตัวถ้าเจ็บมวยเนาะเพียวคืออะไรเพียวคือป่ะเนาะ เดินมาอ๋อจี้บุเจียวเจ๊เหรอ เว้ยพาที่มาดิลอย อ๋อลิที่อ๋อ อ๋อลิที่ใครล่ะ
เอาเลือกใครล่ะ
มันชัดเลยเพราะ
หลักหลักกูเบอร์
กูบีคือเด้อแล้ววะเนี่ย
คือว่า
เออคือว่า
ก็
อ๋อมีเรือพาที่
อ๋อเดี๋ยวบ่
อ๋อดีป่ะเนาะ
เออให้เก็บไปใช้ละ
เออเฮลนั่นเลยกินฮาดกาที่เนาะก็จะโคดาเดเล ไอ้ วัดโอตนอนอดีเนาะวัดอัดเดโคเลเลทละเนาะ มีเลเลทละบาเดโลละเนาะ บ้านนอนดาตีเวลเซตนอลีเนาะ แกลโบดไปเลทอเวลตาลูโคเนี่ยเนาะทอเลคือ เธอเลตาลูโคเนี่ย ว่าทาลุเนี่ยป่าเดเลเวเล เออเลกิเมป่าเนี่ยเนาะปกว่า กว่าตาลุเนี่ยป่าเดเลเลเวเลกิเมเนาะเลเมเสเรียนเชียไรตาป่านี่เนาะเลตาป่านี่เนาะเล พาจีลุเนี่ยเนี่ย ริโคเลมือฮัลโหลจ้ะเนาะ ดิ
นั่นเลยครับนั่นเลยครับ
เวริโคเวริโค ฮะ โดเร มาดิละ มาดิละเพื่อ ฮะ
บ้านหลูบ้านหลูบ้านหลูนะ
บ้านลูกคนกันเลยลูกคนเจเนี่ย อ๋อ เว้ยมึงตาโปรเด้อ ตัวน่ะ ฮะ กี่ชิ้นละ อ่าฮิฮินาโคโลซา เดี๋ยวข้อทีเดียวประตูเดญาสุเนาะจะโค ญาสุบ้าบอเดบ้าโลปีเอาปะ บ้าปีเอาปะเนาะ แล้วตู้เว้ย แค่อีดะมึงฮาลอลีเนาะแบบ บื้อโทบื้อชอเดฮาเก เกลาสื่อลีเนาะ อาจารย์เกเนาะบ้านโลคือคือบะ บ้าบอกเปิดปนาเดปนากลอปนาเดฮาเกเนาะว่าบื้อปลาเลตะเคกลาเดจาฮาเกลอ มาดิลอพี่ โอ้ดี หากันที่เนาะ เลย ไปเลยหาดกะ ตัว ลูลูลาตอเนาะ ฮีเดเพลขอหลอมพ่อแม่อเดเจเดเจบ้านเลยละเจ เดเพลเด อ่า เอาเดเลเดว่าดีหรอเนาะเดว่าโคเล โลลาดีหรอเนาะ บ้านนอนนอนเดเตเลซีบ้าลีเลยไปเลยหาดูคน เออ แต่ตอนนี้ได้มือมือฮาลอลีเนาะกว่าปนาจะฮาเกลี บ้ารอปนามีฮาเกบาเดปว่าบ้าเลยฮอแกเนาะปนาปนาเกจเนปลาหาจะหาโอชาลอตบาโลคุณอาชาบะ มอเมเพียคือเดบาโก เมตโกวะเดปนาเลออนตาจละปญอเล กจดาเกตโญเจนะเวญอตโญเจนะปญอตญอละดีต่อเวเนปนาเมเลอปตาเมญา แล้วว่าบือเมญา บือเดปะอโลชอดเบเลฮิเกชอดเบอาเลือโดเลบาฮิจานี่ละปะตอโดบะมีอโดดบะฮิ โตบะฮิเจมเวละเนาะบาดอ အဘဲပဟိတကကြဘလဲနော်တကကြဘလဲ ခဲတဲ့ခွာကျလေအိုတော့ကျလီမောဝဲ နိုပလီဖာဒိုရတဲ့ဟဲတဲ့ပါကျဒီကျ လဲတော့တော့ခွာ လဲတော့ อ๋อ ပနာလာတူရတဲ့နာ มาดีละมึงกะ
โดนแล้วนี่กันนี่
เดลีกะ
โดน
อ๋อมีลีอ๋อมีลี เออ ฮะ
ที่ว่ามันโดนน้อยเนี่ยตัวเชียววะ
อ๋อมีลี อ๋อวิลีเนาะ
นะหัว
แต่ลมบื้อดิเหรอ
ทุดี
โทษดิเนาะบื้อไปไปเหรอ เตตปลาหา
ดูไงใครได้
อันปลาหาขเลยเหรอเนาะมึงหาเดจ้าดื้อกันเนาะ ชอฮัก อ๋อมีลิ้นเนาะ ฮะ เฮ็ดดูนะเจ๊เนาะ อ๋อมีลิ้นอ๋อมีดิละ น่ามีดิละ
เอาไปบ้านนะมีบ้าน
อ๋อมีบ้านนี่นะเด็ดได้แล้วว่ะ
เออแล้ว
ตัวเสกันเนาะตัวละฮิเลปุยทุทอดมาละเส บ้ากาเดตบะโลปีอะบ่าเวจะสู้เนาะเจ๊ เลิก ก็เจอกลาเด้เนาะว่าเด้อบ้านนอนนจะสู้เหรอตาโลว่าว่าเนาะแต่มีว่ากลือว่ะ บ้าดอว่าปมิเตเดบาเตบือบ้าเท่าต่อใหญ่เหรอเอาไปอาคาตอโดโดอ่ะ เออนเมนเม กลอเลิกลูดืกะเคเดเนาะอาคาอ้อเว ตานิญาดาเว บรรยากาศดีเนาะตานิญาเอาไป มุโคตจูบะเนาะ กว่าว่าเรื่องมุโคเนี่ย เฮ้ยมึงเอาเว ดอกควาโอเดยะนะผู้ควาโอเดยะ ตัว ดอกค่ะ เดี๋ยวพอเดินมึงอะสกโมเดเนาะ ผู้ควาเดินนะมึงอะ เลยพอดอกควา ฮะ เลยนะปูว่ะ เรียบร้อยจี
ลูจีบุฮะเก
เลยเลยจีฮะเกเลยเลยมีเลยจีนะ
มีเลยจี
อ๋อ อ๋ออ๋อมีเลย
กูบู ฮะ
แล้วกูอ๋อเลยกูบื้อเนี่ย
กูบูฮะเก
อ๋อกูวิลีกะฮะเกดิ
กูวิลี
อ๋อ เตเลยกูดบะ
လဲပဲ
เลยแค่มึงอ๋อไม่ได้เนี่ย
จีอ่ะ
<laughs> ตับเลยเนาะ เออกูมาตะโกโกกันเนาะแกลบดปะเลเล ที่สันนอกโลเนาะที่สันนอกโลอีบิโจเนาะตาบด ตาปาดมิเลดบ้าไปเลเวเมระเมเนาะ แม่ละเมินตอบลาเดเนาะเกลคีเนาะตาไปเลย มาดอเลยที่เขื่อนเนาะกว่าว่าเพียตาโลดเพียวคือบุดฮีหน่อยเลตาลูตาโจนี่ปลาเกเนาะมาล่ะ คือลอยโอบุด โอเลตาลูโคเนาะนี่ที่เคยลอยเพียวคือบูบูลอบ้านนอนนอเดตาลอจีเดบ้านเลเพจี จะไปไหนเด้ ตอนนี้บ้านเราจะเป็นนา เอาไปแล้วที่ฉลาดข้ากันดิ
ก็ว่าก็น่าเลยล้อบุเลยที่สนองดู
โอ้ที่ฉลาดแค่ เอาไปดีหรอไหมเนี่ย
ตัดสะดือมันจะ
เจอเดืออ่ะลิโก้กลคิดดีที่ก็เดมันก็ได้แต่ว่าปาปนาเลอ เออปาปาบูเนาะมาปะเสียบามันตาเวนตาเวด บ้าจะตาแกบ้าปาตาเดแกเต้าเสือดูดีโซจะปนามาจะบูปนาเสือดูเจ เอ่อตาโลดสูเดเล่เนาะสูเดเล่ สูเดเล่ เออก็ดีก็เนาะเออว่าจะโจดาเวเอาเลย จาวาตาอำเภอท่าสองยางตำบลแม่ว่าหลวเนาะ หมู่ที่แปด บาวายาโจเนาะ เดี๋ยวก็ดีก็กันเนาะเอาเว เออมีเฮบ้าเลยว่าจะโจเดเฮฮาโอโลสาเนาะ เฮอมีเลยเดเฮฮาโอบาเนาะโควิดมีหล่อมาเดมีโกญาเดเฮฮาจีดีตอนละโกกันหรอเนาะดีโซปื้ดีโซเวเนาะไว้ได้เนี่ย โดปาเลยรอเก เลยเลยจีฮะเกเนาะ วันคือด้วยเลยได้ที่ฮะเกได้ขี้เนาะ
คือคือบ้านเนี่ยคือหนาเนี่ยแหละ
อ่าคือที่ชาเราโดมาอันฮะเกได้ขี้เนาะ โดมเลยรอเก ฮะโดม เลยเลยจีเกเนาะว้านี่เลยรู้จักเหรอ ปัญญาเลิกจะโคตรเนาะมาคือมาจีเนาะ คือในอาดิตาตาลูกตาโจมอเลิกจะอะไรคือ จีในจาดิดูเคดโซจาจาเลยอะไรคือในอาตาละ บ้ากาดาโพอลีดาเลทอมาตาเลโยฮีเนาะ บ้ากาดามาตาเลกจะคุยละมาตีมาคือ นมูซีดา
ความน่าเกเออไม่เฮ
แล้วความมันนั่นละทีอ๋อ
เออ
ทีเนาะ
ให้เกเลยเออ
ที่นปนาวละ ฮะนะฮะกินนอกกันเลยนะ
เออ
อะไรแล้วความโดมมันน่าจะ
มัน
เวดา
กูตอนนี้คิดดู
แต่แต่ก็จะจะปื้จะปื้กระดาเลย
ปื้อเลย
จะปื้กระดาเราได้ ดาวมีนี่นมาดิละ ป่าเวนาโลดมาไอ้ปื้ดานปนาโลเนี่ยนะพัดดิ อ๋อนะฮะกินนอนนี่ฮะเนี่ย เวเวมึงเอาเดือ ฮะ อุตามุปาดิ
ความนู้นเจ๊เจ๊กว่ากัน
อ๋อนี่เตนะก็กลัวเนี่ย
อืม
อ๋อ เอาไปอ๋อมีนี่ มึงเอาเจ้าเดียว อ๋อเละเละกว่าโดนบนาที่เนาะ เออบนากี่ลิเละไปเละกว่าโดพัตีบนาเนาะเละ เด้อตา เอเดตาโลจะพาตีปนะแล้วเนาะจะพาจะพาตีอาเบอดอนปุเวเดจะโมเนาะดอปุเวเดจะแม่ใหญ่เนาะให้ไม่แต่ละอยู่แต่แม่ใหญ่อีตาอปนะเลย อามาตาไปดูแลไปละกว่าตัว ฮาเกลอ
เลยป่ะ
ฮาเกตเลเนาะ
ตอนเด็กคิดดู
เตนาโกโกลเนาะ
มาก็กล
เออ มึงก็เดจีจีจีนตาเกตวอเนี่ยปนะเนาะ
ก็ฮักกันไปห้องแล้วห้องปะเทก
อ๋อไม่ต้องฮอบาเกบ้านเนาะ
อืม
แน่นปนะนาลัวยยตานาเกปนะเลย
เงินปุ่นน่าล้วนนักกี่กันมา
ว่าแต่ละ
ตาเกคิด
อะโพชีดีลอเอดูลอมึงอ่ะ
อืม
ไอ้ควายลอเอละโพชีดี กว่าเวยมึงอ่ะปนะโอตาเกตเลดิเนาะ ตาโพชีดีลอเอดูมานะกว่าเนี่ย
ก็คือว่าพอขี้กับกู
มามาไม่ไม่ไม่เลยกว่าด้วยเจมากับเบลอว่าป่ะมึงอ่ะ
เออ
อำเภอ
เบลอป่ะเลยกว่าเจเนาะ
ทุกคนเลยโพลีเลยเบลอมาล้อ
ใช่เนี่ยกว่าด้วยเจเนาะ อามูกว่าได้
เล พูดแล้วฟันเล
แต่แต่ดินด้วยเจอพาดิด้วยเจอ
พูดแล้วแล้วโมเนี่ย
นี่กูไง
อืม
พูดแล้วไม่
ว่าเบี้ยเขตด้วยเหรอเจอปลีเนาะ
เม่ตื้อบ้านนั่นละ
มันก็เบ๊
โชโมว่าก็พ่อว่าเจ๊แต่พ่อว่าบูหรอ พ่อว่าเจ๊แต่ใส่แล้วมูปลาเบลอว่ะ เราเอดูมาปนะพออยู่
พ่อเด้อพ่อเด้อเออพ่อเด้อ เออ อันนั้น
ป่าพ่อบูบานะชาฮะเกเลยฮอเกเบเนาะ
อืม
ยยตาเดยตเลยฮกลกลอะไรยตาฮะเกยตาอะไรฮะเก
ว่าฮักกันไปห้องไปห้อง
ยยปนะโลดามิฮะเกดาเลลอดอเล ว่าจีเนสาปุยดอ เกเกลเวดาเวปะดูตีเวดาปะญอตปีเอบ่มอ
ก็เดี๋ยวว่าเขาอะเขาอะเขา
ว่าปะญอเลกเจโคดเนาะอะเบ บ้านนอนดาโพเลเลโยกลาปุกะปุกะเนาะ บ้านนอนดามาตีมาคือเนาะ มาตีมาคือบื้อชอบื้อโถบื้อปนาเนาะ ลอ มาจีปุกะปุกะเนาะแล้วมาเอาบื้อเคกโลนะจ๊ะจีนะจ๊ะเรามาเวแต่เปิดโคโตบะมั้งก็เจอกลาเดตาบีโคปาโลเลเล มาเสียว่าอะไรมาเลยคือก็เจอกลา เอ่อ โกดิโกกันเนาะเอ่อ ตาคลีเด ปวยอีโลเนาะ เอ่อฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจรถสายเจนอสวัสดีครับ